ไปพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องหมอจะไทยอยู่ลาวต่างประเทศพ่อๆกับสองน้องอเนยพี่น้องเอ้ยกินข้าว
ถุงมือสิบ่ทอด <laughs> มากินอะไรวะ
ปลาลูกมามามาปั่นกินนี่ แซ่บแล้วกัดบักผิกแล้วก็กินกับปลาแดก
นี่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่วิธีกินข้าวหิวข้าวแห้ง
พี่น้องเอ้ยกินข้าวกับปลาแดกกับบักผิกดิบพี่น้องกัด
ปลาร้า คนลาวกินง่าย
อืมเอาแมงวันมานำบน หึ หายแมงวันเคี้ยว
ไอ้มาแต่ป่าของไทยเนี่ย
<laughs>
ๆเอาเลย ไม่กินไปเลย
อืม
อืมกินกับปลาแดกกับบักผิกพี่น้องอืมอีพ่อมาเด้อ แซ่บเนี่ยอืม
แซ่บเนาะ อืมแซ่บเลย
เขาก็เต็มติ๊บบักใหญ่บอกพอเนยว่าอย่าเอาติ๊บเขาหน่อยเด้อว่ะ
ว่า
ติ๊บเขาใหญ่
คันแซ่บงวดหน้าจะเอาแต่นี่มากิน
อืมแซ่บไปพอหน่อย
ได้ ของกินหมักแล้วอันปลาแดก มันมีแนวกินเลย มันเนี่ยวันกินพี่น้อง
อืม
น้องเนยกัดบักพริก อืม
<laughs> พอยันเดียว มันพอดันเดียวมาให้เจ้าฮะ
เดี๋ยวมาเรียกมาหากูนะ อย่างกระด้างเนี่ย
เนื้อมันจะกระเป๋าใหญ่บ่
กูสิมีหยังเด้อ
เอาไปแล้วไปแบบ
อืม
ติดใส่ มาเด้อมาเด้ออืมแซ่บเลย
กินกิน
กินอยู่โคกอยู่ป่าแบบนี้ซื้อปลาแดกไปนั่นแซ่บ
กินข้าว อืม
ฮะ
กินข้าวสั้นๆ เอามาคามมาอย่าง
ลักหัวอีก
กินข้าวปุ้นเบิดมื้อเอาก็ได้
ง่วงอีกคือ
อืม เอามาคนนี้เหรอ
แล้วนี่กลับใส่กลับใส่เนาะ
มามาตึกจะได้แบ่บ่เอา
แซ่บมากคือปรุงบ่ แล้วปรุงบ่คือแซ่บแท้
มาแปะพันของบ่เอา
ปลาแดก
อืม
ได้หมื่น
ไปแดกแม่แก้มบุ้มได้
ยังหกวะสิได้
อืม
อืมกลับบักเพียบเพิ่ม
มันกระบุมมันเห็นปลาแดก
เพิ่นตอนไหนเสือหน่อยตื่นหรอบ่
ยังนั่นนะ
ยังนอน
ลูกมันเป็นตัวใหญ่ๆมาเลย
มันบกขึ้น
วะ
อืมงามๆสีแดงสีหมอกสีอันได้
มันบ่อยากขึ้น บ่อยากขึ้นไปนอนในอีนัด บ่อยากขึ้นไปนอนในอีนัดอีอีกิ๊กมันบอกขึ้นได้
อืม
นอนผู้เดียวมันก็นอน
พอยายนั่งเจ้าเขา
หาตัวเพิ่นมาเคลื่อนในนั้น ว่าพี่บ้า พี่บ้ารูด เพิ่นน่ะตาปตาเหลือมๆนะมาใส่เสื้อผู้เฒ่าในเสื้อ
อืม อืม อืม
เสื้อมากระแหล่งนะ
มันก็บ่พื้นมันก็นอนคือเก่า
ละผมอยู่ตีนบันได <laughs> กับผมสองผืนสีนอนในตีนบันไดนั่น
อืม
เขาว่ามาคิ้วคิ้วมาไม่คิ้วค่ะว่าพี่บ้ารูดค่ะว่า
กินข้าวพี่น้อง
เพิ่นก็บ่บ่ลงเด้อลง
จำปลาแดก
นั่งถ่ายฮะในตีนบันไดฮะขึ้นลงไปส่องข้อหัวหน้าข้าวข้าวตาเหลือมๆ
มันบอกขึ้นนอนได้มันบ่นอนได้อีนัด
เบิดซองซ้ำหมากแม่เนย
มันขึ้นมาจ่อเบิ่งเห็นกูคุยโทรศัพท์มันก็ลงไป
ตกประแดกก้นไห้ที่ฮอดเจ้าดี
อืม แซ่บมาก
บ่ไปนอน
อืมกินหอดใจเลย
เพลงใหม่ไทยอยู่เหมือนบ่
อ
แซ่บแม่แก้มืบุ้มบ้าทำไมปลาแดกสูกินอย่างเงี้ย
ม อืมบ่อยากคนยัง
กูลงมากูว่าสิเบิ่งหนังกูก็คิดยาก
ปลาแดกคลองบ่เออปลาแดก
นอนกับอีบุ้มสองคน
ตอนนี้ก็มีคนเอิ้นว่าเสื้อน้อยไห้พี่น้อง น้องเนยกำลังย่างขึ้นไปเนาะ <coughs> แม่น้องอเนยลงคลิปซะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มาลุงทุกท่านเด้อ ลงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เนี่ยลงแต่เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา มาลุงก็ อดซาเบิ่งพระสก่อนเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจแม่น้องอเนยเนาะ เพอเกี่ยวเขาก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ยังหลายเศร้าอยู่ เกี่ยวเขาก็ได้ เสียงเอิญไปตะตกใจแท้ เกมบุ้มเอิญนะ แม่เนยก็วิ่งขึ้นมาเลย โอ้ย ย่างก็เมื่อยพอแห้งพี่น้องเอ้ย ไปบักกังกะเก่งกี่ ก็เอิ้นเสียงดังแท้ ไผไปออกมาหน้า <laughs> ฮะ อีนาง ไอคิว ขี่บ่ โอ้ซะหน่อยขี่พ่อจังเอิ้นขับทีบขับแดน เออแม่เอาหายแม่เอาหายลูกบ่หายลูกบ่หาย อู้คิวอยากออกมาบ่ลูก ไอคิวหนัก อันยังลูกละจะเอ๊สบายดีบ่ลูกก่อนสบายดีสบายดีลูก ถูจ้าถูจ้าสบายดีถู ถูจ้าแล้วลูก เออเพิ่นถูพี่น้องเห็นมานานนานเออลูกละ รู้จักสบายดีรู้จักถูได้
เต็มเต็มเต็มสี
อานางลูก
ไปแม่
เออเดี๋ยวแม่หายบ่วงบ่อึดบ่อยากลูก มามามา ขี่แตกเลย
สบายดีเบ็ดป่าจังแม่
สบายดีงามๆลูกสบายดี
ป่าเชื่อ
สบายดีงามๆก่อน
สวัสดี
ปลาลุงไป
ปลูก
อันนี้จะพาปลาลุงลงไปเกี่ยวเข่า
เราเข้า
แล่นแล่นลูกแล่น นี่อันเนยแล่นเลยพี่น้องเอ้ย คือย่างไว้แท้ ลงไปเกี่ยวให้มันแล้วกับพี่น้องก็ยังซ้ำให้อยู่ลุ่มผู้ตอนนี้ก็เริ่มข้ามเลยพี่น้องแต่สิบุกให้มันแล้วแล้วก็มาอื่นจะมาเกี่ยวทั้งเทิงเนาะ จังได้ก็ ไปลุ่นไปส้มน้องกันเลยพี่น้องเลย ไว้ลูกไปย่างย่าง แลนก้อนแลนให้ไปลุงเบิง โอ้อันนี้แลนหันเลยผู้วีวีเลย อันนี้แลนหันอีหลี
ลูกพ่อนี้
อืมย่างลูกย่าง
เด็ดมาแล้ว
มาอื่นก็สิมาดขาวพี่น้องเอ้ยเกี่ยวไปเรื่อยๆเลยพี่ยังพัฒนามาดเลยแถวนี้ก็เต็มเลย
เรียบ เรียบลูก
หอบถีบเลยพี่น้องยังพัฒนามาดผู้แถวเทิงแถวนี้ลงไปแมนเบิดผู้
เอ้ย
ท่านนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเนาะขาวซุกก็ยังมีหลายอยู่พี่น้อง มันให้ใหญ่
จับเกือกตาตา
<coughs> ย่างลูก บ่มาแกลนไว้แต่อันเนยเนี่ยบ่บ่บ่แม่สิไล่ก็มามาเลยมานี่มานี่หยุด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  เกือบตุบหยุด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 จับจับ แล้วอันนี้ก็แล้วอันนี้ก็ แล้วอันนี้ก็ ไปย่างลูก ก็ไปเล่นน้ำเสือหน่อยว่า
เลย
เสือหน่อยกับให้อยู่น้ำมัน หน้านาดอีกเลยพี่น้องเอ้ย แม่ในปวดยังมาเกี่ยวขาว
ตัว
บ่อยู่ซื่อๆเลย เพิ่นว่าเอาเอาลูกเพิ่นสิลงเกี่ยวข้าวนี่เพิ่นว่าเพิ่นให้อันให้แม่น้องเนยเอาเอาน้องเสือ แม่น้องแม่น้องเสือแม่น้องเนยบ่เอาโลดว่ะ เดี๋ยวสิลงเองว่ะ สิไปเมาให้มันแล้วเฮ้อสิแล้วให้ทั้งนี้ก็ยังอีกสองให้พี่น้องเอ้ย จังสิแล้วเนาะ ยังลูกยัง โอ้คือย่างมั่งแท้ย่างไปตะช่างแท้ อาบน้ำพายเลยบ่
โอ้ยเจ็บเด็บลุง
อืม อย่างมั่งแท้ โอ้ยลืมมาทุงมือมาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลืมมาทุงมือแล้ว มาพี่ลูก ย่างป้าพูแล้วลงป้าพู อยู่น้ำสนาด แก้มบุ๋ม อยากลงน้ำก็ลงแล้วบ่ย่าน แมงมันหลายบ่
บ่มีนะ กินตัวเดียวกินซ้ำ
เขาบอกโลดมาเอาหาเด้อ
เสียงไฟห้อง
แล้วพี่น้องเอ้ยหายนี้เหลือหายหนึ่งมื้ออื่นเช้าซ้ำ
แล้วแล้ว
เขาบ้านมาเด้อ
ฮะ
ตรงนี้มีธงยางมาในธงจ้ะ
พัง
เอาไทย
พังแน่เลย นะ
เชื่อ ทำไมคุณแม่
เสียงเสือเมื่อกี้ โอ้
คุณพ่อ
แม่นบ่ อ๋อเสือหน่อยห้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ลุงเจ้าสอง
ตอนนี้ก็ลงไปสอนพี่น้องเลย
ที่อู้หู
พอนี้เบิ่งลูกเด้อมันห้องก็อุ้มถ่ายเด้อเฮ้ยสอนสักสองบาท อุ้มถ่าอุ้มลงมาพี่ก็ได้อุ้มเลาะแถวให้หน้าแถวนี่ สอนสักสองบาทก่อน
แม่อย่างไป
ย่างไปกันย่างลูก
มานี่ฮะ โอ้ยฮะฮะ เอาไปเยอะ
แล้วแล้วตอนนี้ก็สิลงไปสอนพี่น้องเอ้ยหายนี่บริดำ
นี่เพชรนี่ตัวไผ่วะ
โอ้ยบ่สิหูเด้
ตัวหมีนั่นไงนี่
โอ้ยว่าออกไปเด้อ เออลูกค่ะมัน
ไผ่หมีมี
มันนี่ก็น่าสิบสองไห้พี่น้องเอ้ย
หมูมินดมตดหมูหวย ตดหมู หนูว่าตายด่าหมูหวย
ได้หน้าสิบสองไห้มันนี่แล้วไปแล้ว
แต่ด้วยทางเล็ก
เดี๋ยวหายเดียวถ้ามันลงมาไว้เนี่ยก็สิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เดินตาลา
อันเนยลงต้นน้ำเนยลงเล่นน้ำลง
มันเรื่องมันเดิดน้ำ
ไว้ไว้ลงเล่นน้ำก่อน
เฮ้ยมันบดเร็วเขาแม่ นี่เนี่ยน้อยเนี่ย
โอ้ยสาหัวแตกเอ้ย อันเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็
อะไรว่าดีวะ
อันล่าคลิปให้แม่เด้อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้อง
เด้อ มีดีใจเด้อสวัสดีไปลูกบ๊ายบาย
สบายดีอ่า ให้ลาคลิป
เนย